สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทั่วโลกนะครับ วันนี้เบสจะพามาร้านดองกี้นะครับหรือดองกินะครับแหล่งรวมสินค้าญี่ปุ่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งอาหารทะเลสดๆนะครับนะแล้วก็เป็นพวกขนมต่างๆนะครับเหมือนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับนะหลายร้านที่รับ pre-order ต่างๆนะครับไม่ต้อง pre แล้วตอนนี้เรามาซื้อของที่ดองกี้ได้เลยนะครับใครที่ต้องการอาหารทะเลสดๆหรือผักสดๆนะครับนะอาหารแช่แข็งนะครับที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะซูชิซาซิมิต่างๆนะครับที่นี่มีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนื้อวากิวนะเนื้อวัวสายพันธุ์ดีๆนะครับที่นี่ก็มีบริการนะครับเนื้อสำหรับทำสเต็กนะครับเนื้อสำหรับทำชาบูนะครับวากิว A4 A5 นะครับที่นี่แล่สไลด์ให้อย่างดีนะครับนี่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เบสถ่ายให้ชมกันเนาะ นี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพวกทำปิ้งย่างนะครับชาบูต่างๆนะที่น่าสนใจของร้านดองกี้นะครับจะเป็นพวกป้ายเนาะป้ายจะมีแรงดึงดูดกับเรามากนะครับเหมือนที่เวลาเราดูในรายการญี่ปุ่นต่างๆนะครับก็จะชอบทำป้ายแบบน่ารักน่ารักนะครับดึงดูดนะให้คนเข้ามาซื้อนะครับอันนี้เป็นพวกชุดชาบูแบบสำเร็จนะครับนะเอาไปต้มได้เลยนะครับแผนกนี้จะเป็นโซนหมูนะครับนะเบสก็พาเที่ยวชมนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยมาเนาะบางทีอยู่ไกลนะครับนะก็จะสามารถแบบได้ชมได้ว่ามีสินค้าอะไรบ้างเนาะที่ดองกี้นะครับนะ ตรงด้านนี้จะเป็นพวกหมู3ชั้นหมูพวกสันคอหมูต่างๆนะครับเต็มเลยนะครับพวกไส้กรอกนะครับโมจิกิมจิอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับเยอะเลยนะถัดมาจะเป็นโซนเริ่มเป็นพวกแซลมอนนะครับนะแซลมอนต่างๆนะครับปลาหมึกยักษ์นะแซลมอนที่เอาไว้สำหรับทำสเต็กนะครับนะแล้วก็แซลมอนที่ทานดิบซาซิมินะครับก็จะมีเยอะเลยนะเป็นแซลมอนนอร์เวย์นะครับ มีความสังเกตว่าที่นี่นะครับสำหรับเบสนะก็จะคิดว่าแบบมันแล่ชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของสดต่างๆนะครับปลามากุโร่ ในส่วนต่างๆนะครับของตัวปลานะครับก็จะมาแล่เป็นชิ้นๆนะอันนี้เป็นพวกไข่หวานพวกซาซิมิต่างๆนะครับอาหารแช่แข็ง นี่อันนี้ซูชิเป็นคำครับ นะน่ากินครับนะ อันนี้ไปถ่ายรูปแยกไว้นะครับเดี๋ยวจะมีตอนช่วงท้ายคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า อาหารเนี่ยมันหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะครับนะเวลาเขาจัดใส่ box set นะสำหรับขายเนี่ยเขาทำน่าทานมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นโซนอาหารสำเร็จนะครับที่ทำสดนะใช้วัตถุดิบจากญี่ปุ่นนะครับมาที่พลาดไม่ได้สำหรับร้านดองกี้นะครับนะเวทแนะนำเลยเป็นทาโกยากินะทาโกยากิที่นี่เขาจะทำสดใหม่นะครับอร่อยอร่อยนะครับหอมแล้วน้ำราดของเขานี่อร่อยมากอันนี้จะเป็นพวกข้าวด้งนะครับนะพวกข้าวหมูทอดนะครับราดไข่ด้งต่างๆนะครับเนี่ย นะจะเป็นพวกข้าวหน้าปลาไหลนะครับข้าวด้งต่างๆข้าวหน้าไก่อะไรพวกนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนขนมหวานนะครับนะพวกวาราบิโมจินะครับพวก อันนี้เป็นโมจินะครับตรงโมจิเนี่ยจะมีหน้าสตรอเบอรี่เป็นลูกๆจากญี่ปุ่นด้วยนะครับนะมันจะมีมาเป็นช่วงๆนะครับนะบางทีเอามาลงแป๊บเดียวก็จะหมดเลยอย่างวันนี้เบสไปก็ไม่มีนะครับนะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จต่างๆนะครับนะเดี๋ยวเบสเก็บภาพไว้แล้วล่ะเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับนะก็เก็บภาพไว้เพื่อนได้ชมกันนะครับนี่ปกติเขาจะทำสดๆตรงนี้เลยนะครับแล้วเขาจะวางให้ได้เลือกซื้อกันนะครับนะโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารเสียบไม้นะครับสำหรับย่างเนาะทาซอสนะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเดินออกไปนะครับจะเป็นโซนพวกขนมต่างๆนะใครที่ต้องการขนมญี่ปุ่นนะครับใครที่คิดถึงญี่ปุ่นนะก็ซื้อที่นี่ได้เลยเยอะนะครับนะ โซนแคชเชียร์ตรงนี้ถ้าใครสะดวกที่จะเอาถุงมาก็เอามาได้นะครับนะเพราะว่าเขาจะคิดค่าถุงพลาสติกเนี่ยถุงละ1บาทนะครับนะโซนตรง โต๊ะพวกนี้จะเป็นให้เรานำของใส่ถุงเองนะครับอันนี้จะเป็นซูชิหน้าแซลมอนนะครับนะราดด้วยมายองเนสอันนี้จะเป็นลนไฟธรรมดานะครับนะราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะครับอันนี้เป็นวิธีการทานซูชินะครับนะเอาวาซาบินะวางบนตัวข้าวปั้นนะครับแล้วคีบ หันหน้าลงจิ้มน้ำซอสแล้วก็ทานได้เลยนะครับอันนี้เป็นวิธีการทานที่ถูกต้องนะครับนะอันนี้เป็นซูชิปลาแซลมอนนะครับ สีสวยครับเป็นแซลมอนนอร์เวย์นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่ามีมันแทรกเยอะมากเลยนะครับนะใครที่ไปทานแล้วบางทีไม่ค่อยมีมันแทรกเนี่ยส่วนมากไม่ใช่นอร์เวย์นะครับ นะดูอันนี้เป็นแร่สดๆอันนี้เป็นซูชิหน้าปลาทูน่านะครับนะปลาทูน่าคีบน้ำเงิน นะอันนี้ก็ใช่อันนี้แบบทาซอสนะครับอันนี้ทาซอส ในแพ็คของเขาก็อันนี้ปลามะไดนะครับกับปลาคีเมะไดนะอันนี้มีสดๆเลยครับเป็นใส่ลังน้ำแข็งไว้แบบนี้เลยขายเป็นตัว นะครับ นี่อันนี้เป็น ซาซิมิหน้ารวมครับทั้งกุ้งมีไข่หวานมีปูอัดให้ด้วยมีปลาเหมือนปลากระพงบ้านเรานะครับนะมีหอยโอตาเตะนะครับมีหอยปีกนกด้วยมีแซลมอนนะครับมีปลาทูน่าครับ อันนี้ก็เป็นปูอัดนะครับใครที่ชอบทานปูอัดปูอัดที่นี่จะออกหวานๆนะครับเปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยดีนะครับจิ้มกับวาซาบิ นะอันนี้ใครชอบตัวปลาหมึกนะครับนะเขาหมักกับ วาซาบินะครับอันนี้ใครชอบก็ที่นี่ก็มีขายนะครับนี่อันนี้ไฮไลท์เลยอันนี้เป็นอูนินะครับหรือหอยไข่หอยเม่นนั่นเองนะครับกล่องละ 1,999 นะครับใครที่ชอบทานกับห่อสาหร่ายอย่างนี้นะครับที่นี่ก็มีขายนะครับนะสดๆเลยนะ นี่อูนินะครับใครชอบอูนิที่นี่มีบริการเยอะมากนะครับ ทั้งอูนิทั้งเนี่ยอันนี้เป็น หอยเชลล์นะครับปรุงสุก อันนี้ก็อร่อยครับออกรสโชยุนิดนึง อันนี้ไข่แซลมอนนะครับดองนะครับตัวนี้เขาก็จะมาทานกับไข่หอยเม่นนั่นเองเอามาห่อสาหร่ายนะครับทานกับข้าวญี่ปุ่นอร่อยครับนะขายเป็นกล่องครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวแซลมอนครับเนี่ยแซลมอนยังไม่ได้แล่ครับอันนี้เป็นแบบให้เราไปแล่เองนะ สลัดที่นี่เขาขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าผักเขาสดนะครับผักมาส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยอร่อยนะครับ นะตัวนี้เป็นพวกสลัดนะหน้าสเต็กหน้ากุ้งอาหารทะเลส่วนใหญ่นะครับมาจากญี่ปุ่นโดยทั้งหมดนะครับรวมถึงเนื้อต่างๆอันนี้เป็นมากุโระนะครับนะเป็นพวกปลาดิบ ส่วนที่อากามิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็น ยากิโซบะห่อไข่ครับอันนี้ถ้าไม่ใช่ร้านในญี่ปุ่นนะครับก็จะไม่ค่อยมีขายนะครับนะทั่วไปบ้านเราก็ส่วนมากจะเป็นแค่ยากิโซบะผัดมาเฉยๆตัวนี้ก็จะเขาก็จะทำห่อไข่มาด้วยนะครับน่าทานมากนะครับนะกล่องหนึ่งก็169 บาทนะครับแบบนี้เลยยากิโซบะห่อไข่คอราเกะไส้กุ้งนะครับมีคอราเกะให้ด้วยในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเล่นนะครับนะที่เขามารีวิวกันที่เป็นของเล่นที่เหมือนทำอาหารนะครับเป็นขนมเนาะใครที่เด็กๆท่านไหนที่ชอบเล่นนะครับนะอาหารแบบญี่ปุ่นนะครับที่เป็นของเล่นเด็กนะครับก็มาซื้อที่นี่ได้มีขายทุกแบบเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อนะครับที่เบส แวะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อพวกเนื้อหมูเนื้ออะไรนะครับนะต่างๆเป็นส่วนต่างๆนะครับที่เอามาทำชาบูนะพวกชาบูปิ้งย่างนะครับก็มีเป็นถาดทำเป็นถาดให้เรียบร้อยเลย โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงญี่ปุ่นต่างๆนะครับพ่อครัวแม่ครัวต่างๆที่ บางทีต้อง pre-order เครื่องปรุงจากญี่ปุ่นนะครับที่นี่มีครบหมดทุกอย่างนะครับเบสก็พยายามถ่ายมาให้เพื่อนได้ชมกันอันนี้ทิ้งท้ายด้วยแซลมอนนิดนึงนะครับอันนี้ของที่ได้มาวันนี้นะครับก็จะเป็นพวกซาซิมิซูชิต่างๆนะแซลมอนอันนี้ข้าวหน้าปลาไหลนะครับนะ ได้มา1กล่องนะครับอันนี้เป็นซาซิมิแซลมอนนะครับแล้วก็มีทาโกยากิด้วยอันนี้ ซูชิหน้ารวมครับ นะมีปูอัดด้วยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับราคาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไปช่วงเย็นนะครับช่วงที่เขาลดราคาก็จะถูกถึง30มี 30% 50% นะครับยิ่งดึกยิ่งถูกนะครับนะอันนี้ข้าวหน้าปลาไหลอร่อยมากครับนะปลาไหลชิ้นหนามากนะครับอร่อยดีนะครับ